ถ้าใครได้เห็นนะครับความเดือดดาลของพ่อใหญ่ trump เราที่แบบไปตบเวเนซุเอลานะครับบอกว่าเฮ้ยพวกเองนะมันเป็นรัฐขายยาเสพติดให้บ้านข้าข้าจะตบพวกเองนะครับแล้วเวเนซุเอลาเนี่ยแทนที่แบบเฮ้ยมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาข่มขนาดนี้แทนที่จะกลัวนะครับเขาไม่สนครับเขายืนหยัดเพื่อที่จะสู้กับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถ้าให้เรามองง่ายๆเนี่ยเวเนซุเอลาเนี่ยไม่มีทางครับที่จะเอาชนะอเมริกาได้อย่างเด็ดขาดหรือไม่ได้สามารถเอาชนะได้เลยนะครับคือสู้ไม่ได้แน่ๆ แต่มองกลับกันครับไปที่รัสเซียกับยูเครนอย่างที่เราเห็นครับยูเครนก็ไม่สามารถสู้รัสเซียได้อย่างแน่ๆเหมือนกันแต่ยูเครนก็ยังคงรบกับรัสเซีย อาจจะเป็นเช่นเดียวกันครับกับเวเนซุเอลาที่กำลังจะรบกับอเมริกาเพราะมีใครอยู่เบื้องหลังเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่านะครับเรื่องราวในวันนี้แอดนั้นจะขอมาพูดถึงประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งครับนั่นก็คือเวเนซุเอลาครับที่เราได้เห็นนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังกดดันนะครับทิ้งระเบิดใส่เรือรบนำเรือรบเข้าไปในบริเวณอ่าวของเวเนซุเอลาค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะจัดการครับตามคำอ้างของโดนัลด์ trump บอกว่าจะจัดการครับกับกลุ่มยาเสพติดหรือว่าขบวนการยาเสพติดรัฐบาลยาเสพติดของเวเนซุเอลานั่นเอง แต่เวเนซุเอลาครับอาจจะกลัวด้วยว่าอเมริกาจะมาทุบเรานะครับด้วยเงินด้วยอำนาจอะไรต่างๆที่มีอยู่ภายในประเทศเขาเลยไม่ยอมอ่อนข้อให้กับอเมริกาแต่ในอีกแง่หนึ่งครับ เมื่อเราเห็นความแข็งข้อของเวเนซุเอลากับอเมริกาแล้วครับ เราได้เห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากต่างชาติครับ หรือมาจากประเทศอะไรนะครับที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับอเมริกา ไม่ว่าจะจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็นนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินจับมือเฮียคิมเดินจับมือเฮีย putin นะครับและในวันนี้ครับอาวุธอะไรต่างๆที่อยู่ที่อิหร่านนะครับที่เก็บไว้ได้มีการส่งมอบครับเราได้พบเห็นนะครับ ว่ากองทัพเรือของเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับตั้งแต่แข่งข้อกับสหรัฐอเมริกาเริ่มได้เห็นนะครับ P-GAP 3 นะครับเป็นเรือรบความเร็วสูงครับที่ผลิตในอิหร่านนะครับมาประจำการอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงพลวัตทางทะเลครับในแถบทะเลนะครับแคริบเบียนตอนใต้ได้อย่างมีนัยสำคัญครับ มีวิดีโอบางส่วนนะครับที่ได้โพสต์ลงสื่อออนไลน์นะครับแสดงให้เห็นนะครับถึงเรือเปกาอัพ3นะครับหลายลำกำลังปฏิบัติการซ้อมรบครับในน่านน้ำของเวเนซุเอลาแต่ภาพดังกล่าวนั้นอาจจะไม่ปรากฏนะครับว่ามาจากไหนเพราะมันมาจากหน่วยงานอิสระที่ไม่ระบุชื่อครับแต่มันอาจจะส่งผลนะครับกับการต่อสู้และก็การโจมตีกองทัพเรือของอเมริกาครับ เรือเร็วเหล่านี้ครับที่พัฒนาโดยนะครับหน่วยเรือพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านครับ ออกแบบครับเพื่อปฏิบัติการโจมตีแบบรุมโจมตีนะครับด้วยความเร็วสูงในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่จำกัดครับ เรือลำนี้มีความยาวนะครับประมาณ17เมตรและมีความเร็วนะครับมากกว่า50น็อต นอกจากมาเพื่อจู่โจมที่รวดเร็วและคล่องตัวแล้วครับสามารถติดปืนกลหนักครับและยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือนะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่น CM90 ครับซึ่งคาดว่ามีพิสัยการยิงสูงสุดนะครับอยู่ที่90กิโลเมตร การผสมผสานนี้ครับทำให้ PKF3 เนี่ยนะครับสามารถโจมตีนะครับแล้วหนีต่อเรือผิวน้ำขนาดใหญ่ และสามารถไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทะเลที่สำคัญได้ครับทำให้เรือเล็กๆลำเดียวนี้แหละนะครับเป็นภัยคุกคามที่เกินขนาดตัวเองนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถ้าเรือลำเล็กๆเหล่านี้สัก 4-5 ลำเข้าไปโจมตีนะครับใส่เรือรบของสหรัฐอเมริกาเพื่อนๆคิดว่ามันจะส่งผลเสียมากน้อยเพียงใดแล้วกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเรือลำใหญ่ๆนะครับมันจะตอบโต้ทันหรือไม่นะครับก็ต้องลองนึกภาพกันดูตามนี้นะครับหากได้รับการยืนยันนะครับ ว่าการปรากฏตัวของเรือเหล่านี้ในเวเนซุเอลาถือเป็นจุดเปลี่ยนในยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงจากการป้องกันชายฝั่งแบบดั้งเดิมครับมันจะไปสู่หลักคำสอนนะครับทางทะเลที่คล่องตัวและอาจจะรุนแรงมากขึ้นวิวัฒนาการนี้ครับมันสอดคล้องกับแนวโน้มนะครับความร่วมมือทางการทหารที่เข้มแข็งมากขึ้นครับระหว่างการากัสและก็เตหะรานนั่นเองนะครับก็คือเพื่อนที่อยู่เบื้องหลังนะครับของเวเนซุเอลานั่นก็คือ เตหะรานหรือว่าประเทศอิหร่านนั่นเองนะครับซึ่งอิหร่านตอนนี้ก็เน้นจะไปจับมือกับเฮียสีนะครับพ่อใหญ่ putin นะครับเฮียคิมเตรียมพร้อมแต่ทั้ง3คนก็ยังไม่ออกมาเปิดตัวแน่ๆแต่เตหะรานต้องออกมาเปิดตัวเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอเมริกาสนับสนุนอิสราเอลสู้กับตนมาตั้งเยอะนะครับครั้งนี้เตหะรานได้โอกาสครับที่จะรบกับอเมริกาโดยผ่านตัวแทนของเขานั่นก็คือเวเนซุเอลาครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันก็จะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่จะถึงนี้แม้จะต้องเผชิญมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศครับข้อมูลการติดตามเรือแบบ Open Source และข่าวกรองระดับภูมิภาคนะครับได้มีการชี้ให้เห็นนะครับว่าการส่งมอบเรือเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นอย่างลับๆครับตั้งแต่ต้นปี 2568 ภายใต้ข้อตกลงนะครับด้านการป้องกันทวิภาคีที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างรัฐบาลของเวเนซุเอลาและก็รัฐบาลของทางประเทศอิหร่านนั่นเอง การนำเรือเร็วนะครับที่ติดตั้งขีปนาวุธปฏิบัติภารกิจได้ครับนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ของกองทัพเรือสหรัฐ ที่ปฏิบัติการครับภายใต้ขอบเขตอำนาจของกองบัญชาการภาคใต้ของสหรัฐหรือว่า Southcom นั่นเอง ที่ปฏิบัติภารกิจนะครับปราบปรามยาเสพติดและลาดตระเวนเพื่อเสรีภาพครับในการเดินเรือในน่านน้ำใกล้กับเวเนซุเอลาเป็นประจำที่อเมริกานั้นทำอยู่ก่อนหน้านี้แต่ทว่าทุกวันนี้ครับมันยิ่งเพิ่มความเข้มแข็งหรือว่าเพิ่มความเข้มงวดนะครับเพราะว่ามีการส่งเรือรบเพิ่มเข้าไปถึง4ลำแล้วยังมีเรือดำน้ำขีปนาวุธอีก1ลำที่เข้าไปแอบอยู่ในน่านน้ำนั้น และการปรากฏตัวครับของเรือโจมตีเร็วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นครับต้นกำเนิดเนี่ยจาก ประเทศอิหร่านครับในน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทเหล่านี้อาจจะมีความตึงเครียดครับในการปฏิบัติการทางเรือของสหรัฐและเรือพันธมิตรของสหรัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าระวังการสกัดกั้นหรือขั้นตอนการค้นหานะครับ มันจะมีการมองนะครับด้านการปฏิบัติการเนี่ยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นภัยคุกคามหลักครับต่อเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐในภูมิภาคนี้มาจากความสนใจนะครับและก็ความสามารถของเรือเพคาอัพทรีนะครับในการปฏิบัติการแบบเป็นกลุ่มและใช้ประโยชน์นะครับจากสภาพแวดล้อมทางทะเลที่แออัดในประเทศเวเนซุเอลาเรือเหล่านี้ครับสามารถใช้ภูมิประเทศนะครับที่เป็นชายฝั่งเพื่อปกปิดการเคลื่อนไหวและก็กระจายกำลังอย่างรวดเร็วครับและเรือของสหรัฐอเมริกาหรือเรือของพันธมิตรนะครับที่มีขีปนาวุธพิสัยใกล้ก่อนนะครับที่จะถอยทัพไปยังท่าเรือได้รับการปกป้องด้วยความเร็วสูงสัญญาณเรดาร์ต่ำและลักษณะการใช้งานที่ใช้งานได้ง่ายไวคล่องตัวมากกว่านั่นเองทำให้เรือเหล่านี้ครับเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับกลยุทธ์คุกคามแบบไม่สมมาตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในภารกิจสกัดกั้นหรือสังเกตการร่วมครับที่เกี่ยวข้องกับเรือรบขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตชั้น LG Berg นะครับหรือเรือรบชายฝั่งของสหรัฐอเมริกาเอง และด้วยความตึงเครียดเหล่านี้แหละครับที่มันทวีความรุนแรงมากขึ้น เรือโจมตีเร็วเหล่านี้ครับอาจถูกนำไปใช้ก่อกวนหรือแม้แต่ล้อมหน่วยเรือของสหรัฐระหว่างการลาดตระเวนปกตินะครับส่งผลให้ผู้บัญชาการนะครับต้องตั้งรับมากขึ้นซึ่งอาจลดความเร็วครับในการปฏิบัติการและเพิ่มโอกาสครับในการคำนวณผิดพลาดระหว่างการเผชิญหน้าระยะประชิดนอกจากนี้ก็ยังมีระบบดังกล่าวนะครับที่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อหน่วยเรือไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่หน่วยเรือเล็กของสหรัฐอเมริกานั่นเองซึ่งอาจจะถูกโจมตีแบบจู่โจมครับที่ประสานงานกันตั้งแต่ตำแหน่งที่ซ่อนตัวอยู่ชายฝั่งเลย ในแง่ของยุทธศาสตร์กันบ้างครับ การส่งกำลังพลครั้งนี้ครับ เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงเจตนาของเวเนซุเอลาครับที่จะปฏิเสธการเข้าถึงทางทะเลนะครับของกำลังของสหรัฐอเมริกาโดยใช้เรือรบเหล่านี้แหละครับที่มีต้นทุนต่ำและก็ยากต่อการต่อกรหากปราศจากการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับและก็การคุ้มครองทางอากาศเชื่อได้เลยครับว่าความชัดเจนของกฎการรบของประเทศเวเนซุเอลาและสถานการณ์สะท้อนครับให้เห็นถึงสถานการณ์กองทัพเรือระดับล่างซึ่งได้รับอำนาจจากเทคโนโลยีต่างประเทศ พยายามครับที่จะบ่อนทำลายเสรีภาพในการเดินเรือผ่านการรบกวนอย่างต่อเนื่องแทนที่จะเผชิญหน้ากันแบบเดิมๆของกองทัพเรือนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่า ถ้าเกิดเผชิญหน้ากันแบบตรงๆกองทัพเรือเวเนซุเอลาไม่มีทางที่จะเอาชนะกองทัพเรืออเมริกาได้ เขาเลยต้องใช้ลูกไม้แบบนี้ครับนั่นก็คือส่งเรือรบขนาดเล็กที่สามารถใช้ขีปนาวุธได้ที่สามารถยิงปืนกลได้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้ เข้าไปใกล้ตอดเรือใหญ่แล้วกระจายตัวหนีออกอาจจะโดนโจมตีบ้างแต่ทว่าก็ไม่ทั้งหมดอย่างแน่นอนที่เข้าไปโจมตีในครั้งนั้นแต่ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับเรือใหญ่จากเรือเล็กๆเหล่านี้ที่มีความเร็วสูงและก็ขีปนาวุธที่ทรงพลัง มันนั้นจะส่งผลเสียต่อกองทัพเรือสหรัฐและพันธมิตรอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าโดนกองเรือสหรัฐโจมตีเรือลำเล็กลำเหล่านี้ออกมานะครับเขานั้นอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปโจมตีนะครับที่บริเวณของเรือเดินเรือนะครับเรือเดินสมุทรทั่วไปมันก็จะยิ่งกดดันไปทางกองทัพเรือสหรัฐมากยิ่งขึ้นในหลายแง่ในหลายมุมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการที่อิหร่านส่งเรือรบความเร็วสูงให้กับเวเนซุเอลาและนอกจากที่มันจะมีความเร็วสูงมีความคล่องตัวสูงมันยังยิงขีปนาวุธโจมตีเรือได้อีกด้วย มันจะทำให้ประเทศเวเนซุเอลานั้นจะมีไม้ต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาได้มากน้อยเพียงใด แน่นอนแหละครับว่าเอาชนะไม่ได้อยู่เหมือนเดิมแต่ทว่ามันก็สร้างความเสียหายใช่ย่อยด้วยเหมือนกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดเราอ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแหละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย